วันที่ 14 ไปหาพี่น้องส่องดาว สกลนคร
โอ้ สวัสดีค่ะ
วันที่ 15 ไปหาพี่น้องอุบลราชธานี พิบูลมังสาหาร
มื้อนี้ยายคำมาเที่ยวงานไหลเรือไฟออกพรรษาอยู่นครพนมค่ะคุณผู้ชม
ศรีสะเกษพี่น้องครับ วันที่ 17
มื้อนี้กำลังมีหมอลำวีรพงษ์ ไอ้อันนั้น วีรพงษ์ วงศิลป์ ศิลปินภูไทยหั้นนะคะ คุณผู้ชมคะ
ศิลปินภูไทยเด้อพี่น้องครับ ทางเพจศิลปินภูไทย
มื้อนี้เฮามาเบิ่งหมอลำค่ะคุณผู้ชม
ให้พี่น้อง
ตอนนี้อยู่ศาลากลางจังหวัดนครพนมค่ะ ลานศาลากลางจังหวัดนครพนม
มาเทื่อใดก็อบอุ่นทุกเทื่อนะครับ มาแบบมินิคอนเสิร์ตฝนตกพี่น้องก็เดินทางเป็นแฮงใจอยู่นำ จนว่าเต้ยลาวินาทีสุดท้าย มื้อนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่ง
มุมนี้มุมสวยงามค่ะ ไทเฮาก็มาเซลฟี่กันอยู่หม่องนี้แหละค่ะคุณผู้ชม เนาะ เสียงน้อง อุ้ย คักๆ ค่ะคุณผู้ชม งานออกพรรษาไหลเรือไฟอยู่จังหวัดนครพนมค่ะคุณผู้ชมค่ะ ยายคำก็ได้มาเที่ยว มาแต่เว็นพุ้นล่ะค่ะ หากบ่ได้ออกมาเนาะ ไปพักอยู่อันเฮือน ว่ามันฮ้อนว่าซั่น ค่ำจั่งออกมาว่าซั่นคุณผู้ชม บ่ได้มาถ่ายเอาบรรยากาศอันริมโขงงามๆ ให้เบิ่งเนาะค่ะคุณผู้ชมค่ะ มืดแล้ว มันลมมืดค่ะคุณผู้ชม
กำลังใจกับทีมงาน
กระถางดอกไม้เขาเจ้ากระจัดงามๆ เลยค่ะ
ครับ ตอนนี้ทุกระบบพร้อมแล้ว ที่มอบความสุขให้พี่น้องแฟนๆ นะครับ รอพี่น้องที่เดินทางนะครับ กำลัง
เดี๋ยวสิเบิ่งหมอลำค่ะ แล้วก็สิเลาะๆ ไปเนาะค่ะ
เบิ่งโชว์แรกนะครับ เพราะว่าโชว์แรก
หน้าตลาดมหาดไทยชวนชิมค่ะ ทางข้างในจะเป็นร้านอาหาร โต๊ะอาหารเนาะค่ะเนาะ เดินก็ง่ายๆ เฮาว่าสิลงไปริมโขงค่ะคุณผู้ชม ทางนี้ก็เป็นกาชาด เพิ่นกำลังออกรางวัลค่ะ รถยนต์ รถปิกอัพเนาะ มอเตอร์ไซค์ก็ตั้งหลายคันค่ะ ตู้เย็น ทีวี เยอะแยะ นี่ค่ะคุณผู้ชม
เรื่อยๆ นะครับ ไปต่อ
เนาะ
ร้องได้เรื่อยๆ
สวยงาม
สองสามเพลงได้นะครับ
เขาเจ้าก็เฮ็ดไว้ให้เฮาถ่ายรูปหั้นนะคุณผู้ชม คุณน่ะคุณผู้ชม เรือไฟเนาะ ปานตึกผู้ใดค่ะ จักชั้นน่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดชั้นพุ้นนะคะเนาะ โครงสร้างเรือไฟเฮา ยังบ่ได้อัน บ่แม่นมื้อไหลหั้นนะ เขาเจ้าก็บ่จุดไฟค่ะคุณผู้ชม พุ้นน่ะ พุ้นน่ะค่ะ พุ้นน่ะค่ะ อันนั้นแฮงสูงแฮงใหญ่ เรือไฟจะอยู่ขึ้นไปทางพุ้นล่ะค่ะ ทางเหนือพุ้นเนาะ ตรงนี้น่ะจะเป็นตรงอันจุดที่เพิ่นปล่อยเรือไฟหั้นนะคะ เพิ่นติดไฟปล่อยมื้อพุ้นเลยค่ะ กลางคืนวันที่ 17 พุ้นล่ะค่ะ เพิ่นสิปล่อยเนาะ มันมื้อนี้วันที่ 13 ยายคำมาก่อนค่ะ แต่ว่าวันที่ 17 หั้นเฮาสิบ่ได้มานะ มื้อนี้ได้มาก็เลยมาถ่ายให้เบิ่ง ไกลๆ ขึ้นไปพุ้นแม่นเบิดค่ะ เรือไฟเต็มขึ้นไปพุ้นเลยค่ะ คุณผู้ชมเอ้ย อันนี้ลำแรกค่ะ ลำนี้ นี่ลำแรกค่ะคุณผู้ชม บ่ฮู้ว่าสิฮู้เห็นหรือเปล่าเนาะ ไฟที่เห็นลิบหรี่อยู่พุ้นคือไฟอันจากฝั่งลาวค่ะคุณผู้ชมคะ
รุ่นใหม่ กระจับรุ่นใหม่ เจ้าบ่เคยเห็น มึงจะไปนอนอยู่ไสนะ คุณนั่งนางแมว ไม่หยัง
โอ้ย มันจะไป มันจะไป
อีหยังก่อน
ขยายบ่ได้เลย ลำโพงมันดังหลายค่ะ ขนาดนักแสดงเขาเจ้าก็จนได้กอดไว้คุณผู้ชม เบิ่งเอาโลด ให้เฮาผู้นั่งเบิ่งก็เป็นหัวใจสิแตก
เจ้าพี่น้องนครพนมเจ้า ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณน้องสาวครับ มีความสุขหลายๆ ครับ เอาไว้เอา